โอ้โห ป๊อกจัดเต็มโชว์รอยสักใหม่สุดเท่ มาร์กี้เห็นแล้วยังต้องขอสัมผัส ป๊อกสมความตั้งใจแล้วอวดรอยสักใหม่มีชื่อของตัวเองที่ต้นคอ มาร์กี้เห็นแล้วยังต้องขอสัมผัสเลยทีเดียว แท็กทีมกันไปเที่ยวถึงสหรัฐอเมริกากันทั้งครอบครัวสำหรับบ้านของดารานางเอกสาวมาร์กี้ราศีและป๊อกภัสรกรที่ได้มีการจับมือลูกแฝดอย่างมีก้ามีย่าเปิดประสบการณ์โลกกว้างแบบตื่นตาตื่นใจทริปนี้ป๊อกเลือกพักย่านหรูอย่างฮอลลีวูดโดยให้เหตุผลว่าความสุขของครอบครัวทุ่มเทได้เต็มที่ไปเลยและทริปนี้ป๊อกก็ได้มีการสานฝันตัวเองอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เผยให้เห็นรอยสักใหม่เป็นภาพของมาร์กี้ภรรยาสุดที่รักอยู่บนต้นแขนและคราวนี้เจ้าตัวเลือกสักคำว่า Mindset ซึ่งเป็นชื่อที่ได้มีการใช้ทำเพลงและเป็นชื่อของช่อง YouTube ที่โด่งดังอีกด้วยพร้อมกับมีการเผยถึงตำแหน่งของรอยสักที่อยู่บนต้นคอนอกจากนี้ยังมีรอยสักใหม่ตรงกลางหลังอีกด้วยงานนี้ทางด้านของสาวมากกี้ภรรยาคนสวยเห็นแล้วถึงกับต้องถ่ายรูปเก็บไว้พร้อมกับเขียนแคปชั่นแซวไว้ว่าไม่เจ็บหรอกเนอะงั้นขอจิ้มหน่อยต้องเป็นลายใหม่ที่สวยแน่นอนเพราะภรรยายังต้องขอสัมผัสเลยทีเดียว